ไม่เข้าใจเลยคนรอบตัวกูเนี่ยแดกอะไรแม่งก็ไม่เคยอ้วนหูอีเจกบนะวันวันได้กินเอากินเอาแม่งมากินกุ้งเผาด้วยกันมันกินไปตั้งหลายโลแต่โหยไม่รู้ไขมันเอาไส้ไว้ที่ไหนเห็นกันปะเห็นปะอีบีนี่ก็เหมือนกันกินดึกกินหนักกินเยอะแค่ไหนไขมันก็ไม่เคยโผล่แม่งไม่กินข้าวแค่มื้อเดียวน้ำหนักก็ลดตั้งหลายโลก่อนเกิดออกมาจากแม่เนี่ยแดกนิวเคลียร์การเผาผลาญแดกนิวเคลียร์การเผาผลาญมาเหรอเผาผลาญดีขนาดเนี้ยแต่กูเนี่ยแค่หายใจเข้าแค่หายใจเข้าน้ำหนักยังขึ้นเลยแล้วเนี่ยซุกี้ใครสั่งให้ได้วะ
อีคิว
ไอคิวอะไรของมึง
สุกี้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 อาอีคิวสั่ง
好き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 。一休さん。
อีคิวสั่ง
โอ้ยหงุดหงิดไม่ขำหิวแป้งอะหิวแป้งนี่สั่งอะไรมาเนี่ยนี่ก็อะไรกินแค่นี้มันจะอิ่มเหรอผลไม้ไม่ให้เกียรติพุงไม่ให้เกียรติพุงกูเลย
โอ้โหปากก็บอกจะลดจะลด
แล้วเนี่ยให้งดแป้งกูก็งดทาแป้งกูก็งดทาแป้งมาตั้งหลายวันแล้วน้ำหนักไม่เห็นแม่งจะลดเลยหรือว่าเขาต้องงดมาคาร่า blush on แล้วก็ลิปสติกด้วยวะ
กูว่ามึงไม่ใช่แค่อ้วนแล้วแหละ
มามา
แต่มึงเป็นควายเป็นควาย ที่อ้วนมาก
บีบีเขาหิวอ่ะ
หิวอะไรบีตอนนี้นี่มันเที่ยงคืนแล้วนะ
วิถีคนผอมต้องอดทนกับกิเลสมาหิวอะไรตอนนี้วะเนี่ยเนี่ยเวลาจะลดความอ้วนทีไร up status แบบนี้ทีไรเพื่อนแม่งเข้ามาตลอดไม่ได้เข้ามาหัวมึงหรอกเข้ามาแกล้งมันแกล้งพอกูถามหาสาระประกาศหาหมาหายไม่มีพอกูจะลดความอ้วนทีแม่งมากันตั้งแต่สมัยศิษย์เก่าโรงเรียนมัธยมแล้วแต่ละอย่างที่มันโพสต์กันเนี่ยมีแต่ยั่วๆบดๆล่อนๆ
อาหารอะไรของมึงวะยั่วยั่วบดบดล่อนล่อน
เอ้าก็นี่ไงยั่วบดบดร่อนร่อนยั่วยั่วบดบดร่อนร่อนเป็นไงอาหารพวกนี้มันยั่วไงมันอดใจไม่ได้ต้องออกไปกินไม่ไหวแล้วบี เฮ้ยนี่ยังไม่รู้ไปไหนอีกเหรอพ่อเป็นหุ้นส่วนสโมสรติดบอลไม่พอนี่มึงมาติด พี เอส อีกแล้วโอ้โหนี่ล่าแย้ทั้งวันล่าแย้ทั้งวันงานการไม่ทำกันเลยเหรอ
เอ้าก็บีใช้งานเขาหนักอ่ะมันก็ต้องมีพักผ่อนกันบ้างแล้วนี่ไปไหนมาอีกแล้ว
หมูกระทะบ้านซินยังไม่ชินอีกเหรอ
โอ้โหแต่หมูกระทะไม่พอนี่ยังกินข้าวโพดทาเนยอีก
เอ้าก็ชอบกินข้าวโพดอ่ะกินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่
มึงเอาข้าวโพดของมึงมาแล้วมึงเอาข้าวโพดนี้ไปทีเด็ดจากเซเว่น
เฮ้ยนี่ขนมนี่ผลไม้
มันไม่ใช่ขนมมันคือข้าวโพดข้าวโพด freeze dry เอามันนี่อ่ะลองแกะดู
โอ้โหแม่งล้ำไปละนี่ขนมนะนี่ขนม
เอ้าก็ใช่ไงก็เหมือนข้าวโพดสดๆจากฝักแบบที่มึงกินเนี่ยเขาเอามา freeze dry ไม่มีเนยไม่มีน้ำมันสารอาหารอยู่ครบแถมมีหลายรสด้วย
เออว่ะรสชาติไม่ธรรมดาจริงไม่เหมือนกินขนมข้าวโพดเลยอ่ะมันได้ความหอมเหมือนเนื้อข้าวโพดออกจากฝักจริงๆนี่มันเหมือนอาหารของพวกนักบินอวกาศที่เขากินกันปะงั้นซ้อมไว้เผื่อไปทำงานบนนาซา <laughs> เฮ้ยขนมกินแบบนี้บีก็สรรหามาได้เนาะไม่โคตรอร่อยเลยอ่ะ
นาซาเขาคงรับคนบ้าแบบมึงมั้ง